ได้แก่หมายเลข8ครับ ขอเรียนเชิญแม่ตู่นะครับขอเรียนเชิญแม่ตู่ประธานคณะกรรมการตัดสินพร้อมด้วยคุณแมวนะครับคล้องสายสะพายให้กับนางงามด้วยนะครับขอเรียนเชิญครับ
ค่ะเรียนเชิญค่ะบนเวทีเลยค่ะ
ท่านเชิญได้บนเวทีเลยนะครับขอกราบเรียนเชิญครับ
ค่ะได้ให้เกียรติมอบรางวัลนะคะให้กับสาวงามที่ครองตำแหน่งรองอันดับ3นะคะ
หมายเลข8ครับหมายเลข 8
หมายเลข 8นะคะนางสาวทิชาจำปารักษ์นะคะน้องมิวโรงพยาบาลพิบูลมังสาหารส่งเข้าประกวดนะคะซึ่งครองตำแหน่งรองอันดับ3ค่ะ
คุณแม่ตู่นะครับผู้บริหารแฮร์ดีไซน์และริมนาคาเฟ่นะครับ ไปเที่ยวไปใช้บริการได้นะครับ ติดตามโซเชียลได้แฮร์ดีไซน์อุบลนะครับ ริมนาคาเฟ่อุบลเช่นกันครับ ช่วงน้ำท่วมมาสักครู่ก็เห็นคุณแม่ตู่เนี่ยเล่นน้ำอยู่ที่ริมนาคาเฟ่นะฮะ อาบน้ำแบบทุ่งนะทุ่งลูกทุ่งลูกทุ่งนะถ้าถูก
บ้านติดริมน้ำ คุณ
ตุ้มเอิก
แม่ตู่มีบ้านติดริมน้ำนะคะ
และขอบคุณคุณแมวด้วยนะครับท่านเป็น
ค่ะ
เจ้าของลิขสิทธิ์นะครับในการจัดประกวดนางสาวอุบลราชธานีนะครับและเจ้าของ ร้านผ้าไทยนะครับ
ค่ะ
และรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2นะครับ
ค่ะ ในโอกาสนี้นะคะขอกราบเรียนเชิญนะคะท่านพันตำรวจเอกทรงศักดิ์ศรีบุตตะ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรพิบูลมังสาหารพร้อมด้วยคุณนายนะคะคุณวิมลทิพย์ศรีบุตตะนะคะประธานชมรมแม่บ้านตำรวจพิบูลมังสาหารบนเวทีค่ะ
มอบรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2 นะครับขอกราบเรียนเชิญนะครับ
ได้ให้เกียรติมอบรางวัลรอง ค่ะ ได้ให้เกียรติมอบรางวัลค่ะเรียนเชิญค่ะ สำหรับรางวัลรองอันดับ2นะคะได้แก่หมายเลข
หมายเลข11ครับ
นางสาวน้ำทิพย์พิมพ์วงศ์ค่ะน้องน้ำนะคะเทศบาลตำบลโพสีร่วมกับหจก.นลินทร์คอนกรีตสาขาสิรินธรส่งเข้าประกวดค่ะซึ่งครองตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับ2นะคะสำหรับสาวงามหมายเลข11ค่ะ
สวยงามมากเลยนะครับน้องน้ำนะครับ
ค่ะตอนนี้นะคะคุณนายวิมลทิพย์ศรีบุตตานะคะประธานชมรมแม่บ้านตำรวจพิบูลมังสาหารนะคะได้ให้เกียรติมอบสายสะพายนะคะกับสาวงามหมายเลข11ค่ะ
แล้วก็ขอเรียนเชิญท่านผู้กำกับนะครับท่านพันตำรวจเอกทรงศักดิ์ศรีบุตตะนะครับได้มอบรางวัล
ค่ะแล้วก็ท่านพันตำรวจเอกทรงศักดิ์ศรีบุตตะนะคะผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรพิบูลมังสาหารมอบถ้วยเกียรติยศและเงินรางวัลนะคะให้กับสาวงามนะคะซึ่งรองอันดับ2จะได้รับเงินรางวัล 6,000 บาทค่ะ กราบขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณท่านค่ะ
รางวัลต่อไปรองสองท่านนะครับสองท่านสุดท้ายจับมือกันเลยนะครับ ขออนุญาตเรียนเชิญนะครับท่านดร.สิริมาเมวดีศิรัฐิตรานะครับนายกเทศมนตรีเมืองพิบูลมังสาหารพร้อมด้วยท่านดร.วรกิจศรีรัฐิตรานะครับได้ให้เกียรติขึ้นมอบรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2นะครับ และขออนุญาตเรียนเชิญท่านพันตำรวจเอกประสานแก้วมหาสุริวงศ์นะครับท่านรองผู้กำกับการ ตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานีนะครับได้ให้เกียรติมอบรางวัลชนะเลิศนางสงกรานต์ในปีนี้นะครับขอกราบเรียนเชิญครับ รางวัลที่จะประกาศคือรางวัล นางสงกรานต์ประจำปี 2566 นะครับ และเราจะมอบรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งก่อนนะครับ ผู้ที่ได้รับ ตำแหน่งนางสงกรานต์ประจำปี 2566 งานสืบสานตำนานมหาสงกรานต์แก่งสะพือประจำปี 2566 ได้แก่หมายเลข หมายเลข 6 ครับ
นางสาวกมลวรรณสมสะอาดนะคะน้องปริมนะคะสถานีตำรวจภูธรพิบูลมังสาหารส่งเข้าประกวดค่ะ
ขอหมายเลข 5 นะครับได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับ
นางสาวปนัดดาศรีวรมนะคะชุมชนภูเขาแก้ว2ส่งเข้าประกวดค่ะ
ขออนุญาตเรียนเชิญท่านนายกเทศมนตรีเมืองพิบูลมังสาหารได้มอบรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งให้กับหมายเลข
ในโอกาสนี้นะคะ
5 นะครับน้อง
ค่ะ
อ้อนะครับนางสาวปนัดดาศรีวรมนะครับ
ค่ะ สำหรับสาวงามหมายเลข 5 นะคะครองตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะนางสาวปนัดดาศรีวรงค์นะคะน้องอ้อชุมชนภูเขาแก้วส่งเข้าประกวดซึ่งจะได้รับถ้วยรางวัลนะคะถ้วยเกียรติยศพร้อมสายสะพายและเงินรางวัล 7,000 บาทค่ะ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับกับน้องอ้อนะครับมาจากกันทะลักเลยนะครับศรีสะเกษนะครับ
ค่ะ
และขออนุญาตเรียนเชิญท่านพันตำรวจเอกประสานแก้วมหาสุริวงศ์นะครับ รองผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานีมอบรางวัลพร้อมมงกุฎนะครับ ให้กับหมายเลข6นะครับท่านนายกลุกขึ้นลงไปนะครับได้ถ่ายภาพรวมก่อนนะครับ
ค่ะ ผู้ที่ครองตำแหน่งเทพีสงกรานต์นะคะ ก็คือสาวงามหมายเลข6นะคะ นางสาวกมลวรรณสมสะอาดนะคะ น้องปรีมค่ะ สถานีตำรวจภูธรพิบูลมังสาหารนะคะ ส่งเข้าประกวดค่ะ ซึ่งครองตำแหน่งถึง2รางวัลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรางวัลขวัญใจแก่งสะพือ เป็นรางวัลที่ท่านผู้ชมเป็นผู้ตัดสิน และรางวัลเทพี นางสงกรานต์ก็คือคณะกรรมการเป็นผู้ตัดสินนะคะโอ้โห
ครับ
ได้ทั้ง2รางวัลเลยค่ะ
ท่านพันตำรวจเอกประสานแก้วมหาสุริวงศ์นะครับ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ มีมงกุฎนะครับ ปีนี้นะฮะมงกุฎสวยมากเลยนะครับ
ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะกับทั้ง7สาวงามนะคะที่ได้ตำแหน่งนะคะ และก็บ่ายวันนี้นะคะก็จะขึ้นรถนางสงกรานต์ด้วยนะคะ
เดี๋ยวเราเชิญตัวแม่จับมงกุฎช่วย
ตัวแม่ เชิญบนเวทีเลยค่ะ
<laughs> โอเคโอเคโอเคขอบคุณมากเลยนะครับน้องนกยูงนะครับ สมกับเป็นผู้บริหารนกยูงไทยแลนด์นะครับ ต้องเป๊ะทุกอย่างนะครับ เพราะว่าการเดินการ
ค่ะต่อไปนะคะเดี๋ยวเรียนเชิญถ่ายภาพร่วมกันนะคะเพื่อร่วมแสดงความยินดีกับสาวงามทั้ง7สาวงามค่ะน้องแม็ก
ครับผมต้องขอขอบ